ไปดีอินดีตอนท้าก็สู้สองน้องตุกสาวลวาวซ้ำหนึ่งเมื่อนี้น้องตุกจะไปสอยเบียกงานดองนันเองเนาะทุกคนซึ่งเป็นดองอ่ะเอือยเนาะทุกคนเนาะเป็นอ่าเป็นดองเอือยยู่บานหนาท้องนันเองนาะทุกคนเป็นดองเอือยโอนเนาะซึ่งเมื่อนี้เป็นมืออุ่นดองเนาะทุกคนเนาะเป็นมือทีหางหากะเกียมแบบอ่ะลมเบียกลมมาเดินนี่แหละ มือนี้เป็นมือหนึ่งที่แบบเผื่นไปสู้ขอเนาะทุกคนเนาะเป็นมือที่ห้างหากะเกียมเป็นมืออุ่นดองและกา,กากจะอันมือที่เฮ็ดขปุ่นกินยูเฮือนเจ้าสาวนั่นเองเนาะทุกคนเจ้าสาวเนาะซึ่งมือนี้กับเป็นมือที่หนาวหนาวเก่าองศาทุกคน <c oughs> กับ่ครายน่าไปเดินเืองแต่การแต่งโตเลยทุกคนเนาะนมือนี้กัจะเป็นมือหนึ่งที่แบบว่าคนทางเหนือเผื่นจะ เอาหมอนทาบาแก้นเคยทั้งผู้ชายก็จะเอาสิ่นไปไปเป็นอันอันเครื่องค่าเครื่องนั้นเยเหอน,นะทุกคนซึ่งคาบาแกนทางอันเจ้าสาวก็คือจะมีหมอนมีผนังมีเสื้อมีผ้าห่มนันเองเราทุกคนเนาะเอาไปสวยก็เป็นเครื่องค่าแล้วก็มื้อนี่ก,ก็จะเป็นแมบ้ันคนหูจักคนหักแพงตัวอัน ไทยบ้านเนาะมาสวยกันแต่งรูแต่งกินเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ต้นแรกเพิ่นก็นจะมีในบ้านแล้วก็มีอ่ะละลายคนอ่าญาติพี่น้องเนาะเพิ่นก็นจะมาลวมกันเลื้ยงอ่าสู้ขอเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็เป็นบางงานเนาะบางงานเขาก็เฮ็ดจดประบัดก่อนคือสู้ขอก่อนแล้วค่อย ข่อยมาเห็ดดองเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามือน,นี่ก็คือเอื่อเป็นมืออุนดองข้างหากะเกียมเชอมืออืน่นซึ่งเป็นดองมือดองแ้เนาะทุกคนเนาะกะเริ่มไปกันเลยจ้าน้าๆแบบนี้ครัต้องมีอันเสริมเนี่ทุกคนถุงมือชิติตสลดเลยนี่ คนีนี่หนองตุกกมาอเทืนดองเนาะก็จะมีพี่น้องแล้วก็มีไทยบ่านเกือเคี่ยงเลยเนาะมาสวยงานนั่นเองแต่ว่าตอนนี้หลองตุกมานี่คือคนยังบนหลายปันเดยแล้วทุกคนแต่ก็ก็มีคนมาสวยงานอยู่ <c oughs> กลยคนมาสวยงามแต่ว่าพันเบรสคับปุ่นเนอแต่ว่าเป็นธรรมดาแบบมณุนี่พนจะเหดเป็นอาหารที่เป็นสินเนาะเป็นสินที่แบบว่าหืกันแบบฮักกันเียเนาแต่ว่าก็ขึ้นกับบรรดาครอบครัวบางที่เขาก็เหดแตบมือนเมือนเ้าเนาะแต่ว่ามรรณุนิพนจะใหเป็นอาหารแทนอ่ากับเพิ่ก็จะมีการขาหมูเลยทุกคนขาหมูขาเป็ดไ็ด ตรงเฮ็ดแก้งเนาะเฮ็ดขาเฮ็ดเป็นเข่าก็คือเฮ็ดเป็นเข่าเลยหล้กก็มืออื่นเพิ่งจะเฮ็ดเป็นสิ่นบางเถอ่อบางเถอ่เถอเพิ่นกับ่เฮ็ดเลยเนาะทุกคนกแขคืนกับตามงงานเนาะเดี๋ยวนีคนก็เริมทยอยมาสวยเวียล่าหลายแล้วเนาะมันก็น,น่ำเข่าหายมากเนี่เนาะทุกคนเนาะแม่นี่แหละทุกคนงานดองสมเหนือบ่งแต่การแต่งตัวเนียทุกคนเด้อโคตรหนาวเลยน้องตุ๊กกระเริมห้าปาที ตำเจ้าทุกคนเนาะสวยกันตำเจวเฮ็ดเจวน้ำป่าขงบเทียมเ้องห้ในเรือนี้เขากำลังบีเขาละหลายคนเละเลยมีหลายคนละเนาะทุกคนเป็นจะมาสวยกันแบบนี้มีงานไม่ใชทุกคนหลังจากทีม่มือมือเส้าเนาะตอนสวยเขาก็ไปสวยแดงกิ่นละตอนแรกมึงแม่พูดเกมผ่าโฮมโอ้ยสภเหนือมันหนาวแล้าาวตกกับพู้พูมไปซอย มือนีีเบิ้งนี่การแต้นตัวคงม่ผุดสุดยอดสุดยอดเลยเอาแบบแบบใช่หรือเปล่าเดน้องตุกแหงเน้นเลยเออกดละน้องตุกเ,เลยว,ลวน,นึนงสองสาม <c oughs> สามพืนแต่บาะมันอุ่นเนี่ยพื้นนี่มันอุ่นเนาะมันบงับงลมได้กันลมได้นนเนาะเฮ้ยเจ้าหน่อยก่อน ขับรถไปการขับรถของเฮาต้ตองมีถุงมือเนี่ยป้ายไม่นี้ทาสิภาทุกคนไปอุ่นดองเนาะเบื้องบรรยากาศในการอุ่นดองเดิมมือนี่เนาะทุกคนอยู่อยู่ประเทศลาวหรืออยู่เมืองลาวเผิ่็จะมีการอุ่นดองเนาะอุ่นดองก็เป็นมือละมือมือก้อนที่จะเห็ดดองนี่เนาะมือก้อนที่มือเฮาจิแตแงงานเนาะ คุณเนาะเป็นมือมือกรที่จะเป็นมือแท่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็รย่มสับเหนือเพื่อก็รจะยมกันเอาหมอนพนงังพ่อหมนะ่มหนกไปซอยเนาะทุกคนถ้าว่า,าเป็นเฮื่อจะสาวถ้าว่าเป็นเฮื่อจะบ้ากาคือจะเป็นสินเด้อทุกคนเป็นสินกะซืบถอดกันมาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะโอ้ยนกตุก,ก็ออกมาปีนี่ถ่ายปีแลนะ้วเนาะ ก็ได้ไปแต่งานเขาทุกคนงานตัวเองยังไม่มีเลยอดไปก่อนเพื่อแต่งานนี่มาไปไปไปเดี๋ยวไปกันเนาะมื้อนี้ับมาหนาวหนาวหนาวของหนาวที่สุดเดอ้อคันบนหนาวแทเอาวาลนลงทุกจะบน่นเอาเสือกันลมแบบนี้มาหนุงเนาะเพราะมันอยู่ากมันอึดอัด มันมันมันันนนอุ้งตุงอิงติงพอหนุ่มเสือทั้งในมันหลายดิทุกคนนี่น้องตุกกมมาม่เฮือแลนอเพราะว่าน้วแห้งเราอยู่บ่ได้น้ำทไทลดาว่าเฮ้ยหนาวหนาว จะเบิจะเฮเบิ้งกหาเดี๋ยวนี้จักองศานี่หกองศาทุกคนเลยคตดมาหาหนาวเลยอยูย่บ่ได้แล้วหนาวแห้งวิ <c oughs> หนาวแห้งนาวหวานเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> ก็เลยว่ามานวันมืออื่นพอจะได้ออกไปซอยเวียกใต้สเสาร์อีกเนาะทุกคนเนาะ แต่ทาเบิ้งทาริต้าแล้วนองตึกเด้อวา่าอยู่ซําเนือ้ออาการหนา,นาวๆปันนี้เราเพื่อนเฮ็ดดองลราจะเป็นแนวเด้อทุกคนมาเบิ่งมาสัมผัสบรรยากาศยามหนาวๆนํานองตึกเด้อคนหนาวเลยจิก,กินยาหลักสินอนอทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หนาวเหี้เหมือนกับอันเวลาเฮาอาบน้ามาเมื่อ,อ,อเลยทุกคนเอยอย่าบ่อยักษคิดสภาพเจอว่าทาว่ามีมะตกนี่ ปานเด้อเนาะสินาวปานเด้อทุกคนเอ้ยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสารลาเสนอเด้อบาย